สวัสดีค่ะที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่อง เก้าเก้า แอท พี พารวยค่ะ วันนี้ แอด พี จะมาลงสูตรหวย สูตรวิ่งตัวเดียววิ่งบนตัวเดียวเจ็ดงวดติดแล้วค่ะ วันนี้แอดจะมาลงสูตรให้ดูนะคะว่า ทั้งหมดมันเข้าจริงหรือไม่จริงเข้ามาเจ็ดงวดติดแล้วค่ะ สูตรแอดทำเองค่ะ สูตรคิดหวย สูตร สูตรที่แอดคิดได้ แอดจะมาลงให้ดูนะคะ หนึ่ง บวกหก หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ เอาหนึ่งหลักหน่วย ครั้งที่หนึ่ง บวกหลักสิบล่าง บวกด้วยสามคงที่ หนึ่งบวกหก ได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ ได้ศูนย์ตัวเดียวนะคะ ผลที่ออกของเราของงวดวันที่สิบหกเดือนเก้าหกสี่ผลที่ออก เจ็ด ห้าศูนย์ ได้ศูนย์ตัวเดียวนะคะ ผลลัพธ์ออกมาเจ็ดห้าศูนย์ได้ศูนย์หลักหน่วยนะคะ ติดบน มาดูงวดต่อไปค่ะ หลักหน่วยบน บวกหลักสิบล่าง บวกด้วยสามคงที่ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสามได้ห้า ได้ห้า ผลที่ออก ออกสี่เจ็ดห้า สี่เจ็ดห้า ได้ห้าหลักหน่วยอีกแล้วนะคะ มาหลักหน่วยติดเลยค่ะ สี่เจ็ดห้าบน มาดูต่อค่ะ ของงวดวันที่ หนึ่งเดือนสิบหกสี่ หนึ่งหนึ่งสี่ สี่เจ็ดห้า เอาหลักหน่วยบนบวก หลักสิบล่าง บวกด้วยสามคงที่เท่ากับ ผลลัพธ์ออกมาคือ ห้าบวกเจ็ดได้สิบ สิบสอง สิบสองบวกสามได้ห้า ได้ห้าอีกแล้วนะคะ ผลลัพธ์ ผลที่ออก เก้าสามห้า เก้า สาม ห้า ได้ห้าหลักหน่วยอีกแล้วค่ะ ห้าเรามาหลักหน่วยอีกแล้วค่ะ ตัวเดียว มาดูงวดถัด ต่อต่อกันนี่ค่ะ งวดถัดไป วันที่สิบหกเดือนสิบหกสี่ เลขที่ออก เลขที่ออก ศูนย์ เจ็ดศูนย์เก้าสามห้า ห้าบวกเก้า หลักสิบล่าง บวกด้วยสามคงที่ ห้าบวกเก้าได้สิบสี่ สิบสี่บวกสาม ได้เจ็ด เจ็ด ผลออกของเรา ได้ ห้าเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง รอบงวดนี้ได้เจ็ด มาหลักสิบนะคะ มาดูงวดต่อไปค่ะ งวดของวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดหกสี่ หลักสิบบนบวก หลักหน่วยบน บวกหลักสิบล่าง บวกด้วยสามคงที่เท่ากับผลลัพธ์ หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าบวกสามได้ แปดได้เก้า เก้าแล้ว เป็นสิบ สิบสองได้สองนะคะ เลขที่ออก สามแปดหก สามเจ็ดสอง มาหลักหน่วยอีกแล้วค่ะ สามเจ็ดสอง ผลของเรา <coughs> ได้สองตัวเดียวนะคะ มาหลักหน่วยค่ะ มาดูงวดต่อไปค่ะ งวดวันที่ จะถึงนี้ วันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดหกสี่ เหมือนเดิมนะคะ เอา เอา หลักหน่วยบน บวกด้วยหลักสิบล่าง บวกด้วยสามคงที่เหมือนเดิมนะคะ เท่ากับ สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสาม สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสามได้ แปด มารอผลกันนะคะ งวดวันที่ งวดวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด แอดเขียนวันที่ผิดนะคะ ขอโทษด้วย วันที่ วันที่ หนึ่งเดือนสิบเอ็ด หนึ่งเดือนสิบเอ็ด เมื่อวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะคะ ได้ผลออกมา ตัวเดียวคือแปด เรามารอผลกันดูนะคะว่า งวดวันที่ งวดวันที่ หนึ่ง เดือนสิบเอ็ด หกสี่ของเราว่า เลขบนเราจะมาแปดไหม มารอดูนะคะ ผลของเรา ได้วิ่งบนตัวเดียว แปดค่ะ วิ่งบนตัวเดียว เลขวิ่งบนตัวเดียว <coughs> ติดเจ็ดงวด ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ คือเสียงแอด <coughs> เสียงไม่ดีนะคะ มันเสียงมันแห้งนะคะ ขอโทษที เพราะว่าลำคอแอดไม่ค่อยดี แอดขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ งวดวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด หกสี่ แอดได้วิ่งตัวเดียว วิ่งบนตัวเดียวของแอดคือ แปดค่ะ ได้แปดตัวเดียว วิ่งแปดตัวเดียวบนนะคะ นี่คือเป็นงวดที่เจ็ดที่แปดของเรา รอดูกันค่ะว่า งวดวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด หกสี่ ว่าบนเรามันจะมีแปดติดไหม มารอดูรับชมกันต่อไปนะคะ ช่วย กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ